รู้แล้วล่ะว่าทำไมนะคะป๋าหยางค่ะถึงห่วงลิซ่านักห่วงลิซ่าหนานะไม่ค่อยให้เต้าลิสของเรานะคะไปไหนมาไหนคนเดียวค่ะก็ดูสิคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะเธอขึ้นเวทีนะคะไปเต้นเพลง Pretty Savage ค่ะได้แซ่บมากๆเลยนะคะลุคนั้นนะคะก็ดุจนางพญาค่ะยิ่งท่าเดินลงจากบัลลังก์นะคะสับขาฉับๆเนี่ยโอ้โหนางแบบเนี่ยยังอายเลยนะคะแล้วก็ดูปฏิกิริยานะคะ รีแอคค่ะของเหล่าบรรดาหนุ่มๆนะคะจากค่ายต่างๆค่ะที่มาแข่งขันนะคะต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยถึงกับอึ้งนะคะอ้าปากตาค้างกันเลยทีเดียวค่ะอย่างเช่นนะคะมินฮยอกนะคะจาก บี ทู บี ค่ะอุทานออกมาเลยนะคะว่าลิซ่าค่ะในขณะที่นะคะฮันจีซองนะคะ Stray Kids ค่ะบอกว่าว้าวคนดังนะคะเรียกลิซ่าว่าคนดังอะค่ะแล้วก็จาก The Boy นะคะซอนอูค่ะถึงกับร้องว่าว้าวดูสิท่าเต้นของลิซ่าโอ้โหสุดยอดนะคะในขณะที่นะคะ เอส เอฟ ไนน์ คังชินฮีค่ะถึงกับเอ่ยปากนะคะว่าลิซ่าเธอเท่เกินไปแล้วนะแหมนี่ขนาดไอดอลด้วยกันนะคะยังร้องว้าวไม่ขาดปากเลยค่ะไม่เบาเลยนะคะลิซ่ามีนาค่ะป๋ายางค่ะจึงพยายามนะคะเก็บลูกสาวเอาไว้ในถ้ำ วาย จี ค่ะไม่ค่อยปล่อยให้ออกไปนะคะเฉิดฉายแบบนี้นะคะแล้วล่าสุดค่ะรูปที่ลิซ่าเพิ่งลงนะคะโพสต์ลงใน ไอ จี เนี่ยจินฮวานไอคอนค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าขอบคุณลิซ่านะที่มาแสดงให้ในครั้งนี้ด้วยนะคะไงก็อย่าลืมนะคะไปดูที่คลิปต้นทางค่ะคลิปจริงนะคะที่ลิซ่าเต้นเนาะใน Mnet ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ล่าสุดค่ะยอดวิวเนี่ยก็เบียดนะคะกับอีกวงอยู่มากๆเลยนะคะตอนนี้อยู่ที่สามล้านห้านะคะในขณะที่อีกวงเนี่ยสามล้านแปดแล้วนะยังไงก็อย่าลืมค่ะไปช่วยๆกันเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า